สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีกุมภ์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นอ่ะ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ย ถ้าดูแล้วชอบก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนกด subscribe ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลย หน้าไพ่ชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้ คุณจะอยู่ในจุดที่ชีวิตของคุณเนี่ยไม่สามารถเลือกอะไรได้มากนักนะ ต้องจำยอมในการทำสิ่งต่างๆตามแนวทางข้อบังคับของสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ไปก่อนนะ ซึ่งก็เป็นไปเพื่อการให้ความสำคัญกับสังคม รักษาความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัวคุณเอาไว้อะคุณจะไม่ยอมสูญเสียสิ่งที่มีอยู่แล้วก็จะคอยรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้ให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะนะ ตัวคุณเองก็เคยมีการเปลี่ยนแปลงทั้งแนวคิด การกระทำต่างๆของตัวเองมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ จากการที่อะไรบางอย่างหรือว่าใครบางคนที่เคยมีความเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ย เขาได้มีการแยกตัวออกจากคุณไปนะครับ คุณจึงต้องลุกมาดิ้นรนต่อสู้เพื่อตัวเอง และก็คอยช่วยเหลือดูแลตัวเองให้มากขึ้นอยู่นะ ซึ่งไพ่บอกว่าคุณน่ะต้องมีความตั้งใจจริงจังกับชีวิตให้มันมากขึ้นได้แล้วอ่ะ โดยวางเป้าหมายไปถึงอนาคตข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็ทำกับมันให้ดีที่สุดนะครับ แถมไม่ใช่เป็นการทำเพื่อตัวเองคนเดียวด้วยนะ เพราะคุณมีสิ่งที่ต้องดูแล คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกับสิ่งนั้นมากเป็นพิเศษอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูง หรือสังคมวงงานของคุณก็ตามนะ โดยคุณจะลดความเอาแต่ใจแล้วก็ความเป็นหัวขบถของตัวเองลงไปบ้างนะ แล้วก็มาอยู่ภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับ และศีลธรรมอย่างเคร่งครัดอ่ะ ในการทำสิ่งต่างๆด้วยความสงบ ไม่ไปพยายามเอาชนะหรือว่าต่อสู้ขัดแย้งกับคนอื่น จนมันอาจจะสร้างปัญหาความขัดแย้งให้กับคุณมาในภายหลังได้นะครับ เนี่ยถ้าเป็นไปได้คุณก็ยอมอ่อนข้อโอนอ่อนผ่อนตามให้คนอื่นเอาไว้สักนิดหนึ่งก็ดีนะครับ อืมนี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานในเดือนนี้ ดูเหมือนจะมีคำเตือนบางอย่างเกิดขึ้นมานะ ว่าคุณจะต้องมีความหนักเหนื่อย ยุ่งยากลำบากกับเรื่องการงานที่คุณเคยทำมาก่อนนะ เนี่ยสิ่งที่คุณเคยทำเอาไว้อะมันจะส่งผลย้อนกลับมาสู่ตัวคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดต่างๆ หรือการรื้อฟื้นเอามาแก้ไขกับมันนะถ้าหากว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ทำสิ่งต่างๆอย่างชะล่าใจ แล้วก็บุ่มบามประมาทมากเกินไปอ่ะ คุณก็ต้องระวังเอาไว้นะว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะสิ่งต่างๆมันก็คงไม่สามารถผ่านเลยไปได้ง่ายๆนะครับ หรือถ้าตอนนี้มันยังไม่มีปัญหาอะไรอ่ะคุณก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็จริงจังกับงานที่ทำอยู่ในตอนนี้เอาไว้ซะก่อนนะครับ เป็นการป้องกันปัญหาในภายหน้านะอืมทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่เป็นนี้เป็นการบอกให้คุณนะ หากรู้ถึงปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เร่งรีบในการแก้ไขกับมันซะนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลเสียกับเรื่องชื่อเสียงเครดิตต่างๆในเรื่องการงานของคุณนะที่มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่นได้นะ หรือถ้าหากว่ามันจะยังไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยไพ่ก็อาจจะเป็นการแนะนำนะครับว่ามันเป็นการมาเตือนให้คุณได้รับรู้ล่วงหน้าก่อนนะว่ามันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาก็ขอให้คุณตั้งใจและก็จริงจังกับงานที่ทำอยู่ในตอนนี้อย่างดีที่สุดก่อนนะครับ ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะมีปัญหาอะไรทางการเงินเกิดขึ้นมาอย่างโดดเด่นมากนักนะแต่มันมีคำเตือนเกิดขึ้นมาตรงที่ว่า คุณจะรู้สึกดีๆถึงการหยิบยื่นโอกาสทางการเงินบางอย่างเข้ามาสู่ตัวคุณนะอาจจะมาจากคนรักของคุณหรือว่าเพื่อนฝูงหุ้นส่วนที่คุณรู้สึกดีกับเขานะเนี่ยมันก็ทำให้คุณนะคิดฟุ้งฝันไปถึงเม็ดเงินหรือโอกาสทางการเงินที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณนะแต่แล้วอ่ะคุณจะพบว่าสิ่งต่างๆนั้นน่ะมันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดตอนแรกนะครับซึ่งถ้าหากว่าคุณออกตัวแรงไปแล้วหรือว่าทุ่มเททำอะไรที่มันจริงจังมากเกินไปอ่ะด้วยความคาดหวังว่ามันจะดีเท่ากับที่คุณคาดหวังอย่างสูงมากเลยในตอนแรกเนี่ย คุณอาจจะผิดหวังนะครับ เนี่ยก็ขอให้คุณทำใจให้สงบแล้วก็คิดพิจารณาถึงโอกาสทางการเงินที่เข้ามาอย่างรอบคอบเอาไว้สักนิดหนึ่งก็ดีนะ หรือถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องดำเนินการทำกับมันอยู่แล้วแล้วก็คุณก็ควรทำใจปล่อยวางมองสิ่งต่างๆบนความเป็นจริงอย่าไปตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังอะไรกับมันมากนักนะ อืมทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำให้คุณนะ มองสิ่งต่างๆทางด้านการเงินที่เข้ามาในแง่ดีเอาไว้นะครับ ที่มาเตือนแบบนี้ก็เพราะว่าไพ่ตอนต้นเนี่ยเขามาบอกว่าการเงินของคุณน่ะมันอาจจะไม่ดีเท่าที่คุณคาดหวังเอาไว้ตอนแรกไง บางทีคุณก็เหมือนกับเอาข้อมูลตรงนี้ไปตัดสินใจปฏิเสธกับเรื่องการเงินที่คุณจะทำอ่ะซึ่งก็จะกลายเป็นว่าคุณก็จะสูญเสียทุกอย่างไปเลยนะเนี่ยไม่ว่ามันจะได้มากหรือได้น้อยยังไงก็ตามอ่ะคุณก็ควรจะคว้ามันเอาไว้แล้วก็ทำกับมันให้ดีที่สุดนะครับกับโอกาสต่างๆนั่นน่ะเพียงแต่ว่าคุณอย่าไปคาดหวังมากเกินไปเท่านั้นเองอ่ะ อย่างน้อยก็ทำให้มีรายได้เข้ามาสู่ตัวคุณได้นะครับ อืมทีนี้เราดูความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะ หน้าไพ่ความรักชาวกุมเนี่ยดูเหมือนว่าที่ผ่านมา มันอาจจะเคยมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักนะ เนี่ยพวกคุณอาจจะกดข่มเอาชนะกันมากเกินไปจนทำให้มีปัญหาความขัดแย้งมีความอ่อนไหวบางอย่างเกิดขึ้นแล้วอ่ะ แต่ดีตรงที่ว่าพวกคุณก็รู้ถึงปัญหาเหล่านั้นเป็นอย่างดีนะแล้วก็เร่งรีบลุกมาแก้ไขควบคุมจัดการกับสถานการณ์ต่างๆให้มันดีขึ้นนะ เนี่ยคุณจะเริ่มทำตัวทำใจให้มันช้าลงแล้วก็สงบนิ่งมากขึ้นนะเพื่อที่จะประคองความรักแล้วก็ดูแลรักษาความสัมพันธ์ให้มันเดินหน้าต่อไปกันได้ครับ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้ เขาบอกว่าถ้าหากคุณน่ะมีปัญหาทางความรักระหว่างกันอยู่เนี่ย คุณอาจจะหลงลืมให้ความสำคัญในตัวกันและกันอยู่นะเหมือนคุณไม่ค่อยสนใจในตัวกันและกันมากสักเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเป็นไปได้อ่ะก็ควรจะใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ในตัวกันและกันให้มันมากขึ้นนะครับดูนิสัยใจคอแล้วก็ดูว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็ศึกษาตัวเองด้วยนะว่าเรามีข้อเสียอะไรอยู่ที่ต้องแก้ไขกับมันนะ แล้วสิ่งนี้ก็จะช่วยให้ความรักของคุณเนี่ยเดินหน้ากันต่อไปได้นะครับ อืมทีนี้เรื่องความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนโสดสนิทเนี่ย ดูเหมือนก็น่าจะมีความรักดีๆเข้ามาสู่ใจคุณนะแต่มันอาจจะดูขลุกขลักเกินไปสักนิดนึงอ่ะเพราะว่าอาจจะเข้ามาจากเรื่องการงานที่คุณทำด้วยกันหรือจากสถานการณ์อื่นก็ได้นะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยต้องพยายามเก็บซ่อนคบกันแบบลับๆกันนะครับไม่สามารถเปิดเผยทำอะไรที่มันชัดเจนได้อะแถมยังมีคนคอยจ้องมองจ้องจับผิดพวกคุณอยู่ด้วยนะเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้หรือไม่ก็เป็นพวกคุณเองนี่แหละที่ไม่อยากเปิดเผยความรักครั้งนี้ให้ใครได้รับรู้กันนะครับ อืมทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้บางทีก็คงต้องมองย้อนกลับไปนะครับว่าความรักที่มันเข้ามาที่มันไม่มีความเหมาะสมแล้วก็คุณไม่มีความสุขกับมันอะ ไม่สามารถทำอะไรอย่างชัดเจนได้เนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความรักที่ดีเท่าที่ควรนะแม้ตอนแรกมันจะรู้สึกดีมีความสุขกันมากอะแต่ในระยะยาวอะมันอาจจะไม่มีผลดีกับคุณก็ได้อะ ถ้าคุณรู้ตัวถึงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเนี่ย คุณก็ควรจะขจัดความรักแบบนั้นอะออกไปจากชีวิตของคุณตั้งแต่แรกจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าหากว่าเจ้าชะตาที่มาดูไพ่เนี่ยก็มีความรักที่ดีไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถลุยเดินหน้ากับมันต่อไปได้เลยนะ ทิ้งหน้าไพ่ชุดนี้ไปได้เลยอะ ทีนี้เราดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วคุณก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีนะเป็นพื้นฐานเดิมเนี่ยแต่ว่าคุณจะทุ่มเทจริงจังกับการทำงานค่อนข้างมากเกินไปนะแถมคุณไม่ค่อยออกไปไหนด้วยเนี่ยสิอาจจะเป็นเพราะช่วงโควิดที่ต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านก็ได้นะในขณะเดียวกันเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกินต่างๆเนี่ยมันก็อุดมสมบูรณ์ดีไงและพอไม่ค่อยมีการเดินทางได้มาขยับตัวหรือออกกำลังกายที่มันเหมาะสมอ่ะมันก็จะส่งผลให้สุขภาพของคุณเนี่ยย่ำแย่ลงแล้วก็ทรุดโทรมได้นะครับโอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกุมภ์นะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการ หาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ